สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ลูกมะริกัน ตอนที่1ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลูกมะริกัน อาเสี่ยกิมหงวนบุกเข้ามาในห้องนอนของพันเอกนิกร ในเวลา 6 นาฬิกาตอนเช้าตรู่วันนั้น นิกรกำลังนอนหลับอย่างสบาย และกรนเสียงแหลมเล็ก คล้ายกับเสียงลูกระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบิน และกำลังแหวกอากาศก่อนจะถึงพื้นดิน เสียงหวนหยุดยืนข้างเตียงนอน มองดูเพื่อนเกลอของเขาอย่างขบขัน เฮ้อ ไอ้นี่กรนแหวกแนวดีเว้ย นิกรยิ้มให้ทั้งที่หลับสนิทและกรนตลอดเวลา เฮ้ย เสียงหวนร้องตะโกนขึ้นดังๆ ลุกขึ้นเว้ยไอ้กร มีข่าวดีสำหรับพวกเราเว้ย นิกรเคี้ยวปากจับจับ ยกขาขึ้นไขว่ห้างและกรนต่อไป เสียงหวนเอื้อมมือหยิบคนโทน้ำซึ่งเป็นคนโทแก้วเจียระไนสีฟ้าอ่อนราคาแพง ขึ้นมาจากโต๊ะข้างเตียงนอน ตั้งใจจะราดลงบนร่างของนิกร แต่แล้วนิกรก็ร้องเอะอะเอตโร อย่าเว้ย และเขาก็กรนต่อไป แน่ อาเสียอุทาน ทั้งๆที่มันกรนครอกครอกมันก็รู้ว่าเราจะเอาน้ำราดมัน ลุกขึ้นไอ้กร ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันจะรดน้ำแก นิกรอมยิ้มลืมตาขึ้นมองดูโลกและพรวดพราดลุกขึ้นนั่ง อย่านะ สงกรานต์น่ะมันผ่านมาตั้งเดือนกว่าแล้ว มาปลุกกันทำไมวะเพิ่งย่ำรุ่งเท่านั้น เสียงหวนวางคนโทแก้วลงบนโต๊ะข้างเตียงตามเดิม ลุกขึ้นไอ้กร ออกไปดูอะไรที่ห้องโถงเถอะ วันนี้พวกเรามีลาภได้สัตว์สองเท้าวะ นิกรขมวดคิ้วย่น สัตว์สองเท้า เออ ตัวผู้หรือตัวเมีย ยังไม่รู้เลย นิกรหงายหลังลงนอนต่อไป กันไม่สนใจเว้ย สัตว์สองเท้าหรือสัตว์สี่เท้าเราหาได้เสมอ แต่ถ้าเป็นลาภของเรา เราต้องได้สัตว์8เท้าหรือสัตว์200เท้า อาเสียทำหน้าเหย สัตว์ตะวักตะบวยอะไรวะมีตั้ง200เท้า ก็เก่งเกยยังไงล่ะ นิกรพูดเสียงหัวเราะ อย่ามากวนใจกันเลยวะ ฝนตกไกลอากาศมันเย็นสบายดี ขอให้กันนอนอีกสัก10 ชั่วโมงเถอะ อาเสียเม้มปากแน่น เอื้อมมือคว้าคนโทน้ำทำท่าจะราดลงบนร่างของนิกร แต่นิกรรีบลุกขึ้นแล้วหัวเราะ <laughs> อย่าเล่นนะไอ้งวน กันเป็นโรคกลัวน้ำ ถูกน้ำทั้งคนโทคงชักดิ้นชักงอตายแน่ อาเสียยิ้มเล็กน้อย แกเหมือนกุมภกันว่ะปลุกยากเหลือเกิน ต้องเอาช้างเหยียบย่ำถึงจะตื่น ลงไปดูหน่อยเถอะวะ มีคนเอาเด็กอ่อน4 คนมาทิ้งที่หน้าประตูรั้วบ้านเรา คุณอากับคุณอาหญิงและพวกเมียของเราออกไปตักบาตรเห็นเข้าก็เลยวุ่นวายกัน ช่วยกันอุ้มเด็กอ่อนที่เขาเอามาทิ้งเข้ามาในบ้านเรา ไปดูสิแต่ละคนน่ะน่ารักน่าเอ็นดูอายุในราว10 วันเท่านั้น หัดตื่นเช้าๆสบ้างสิวะสมองจะได้เฉียบแหลม กันไม่อยากฉลาดหรอกโว้ย กันชอบเป็นคนโง่ แล้วเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงนอน ยกนิ้วชี้มือขวา ป้ายหัวตาขวา ดีดขี้ตาก้อนเกือบเท่าหัวเรือไปติดหน้าอกเสื้อฮาวายของกิมหงวน ฮือเว้ย อาเสียร้องลั่น ไอ้เปรตเนี่ยสกปรกโสโครกเหลือเกิน เข้าไปในห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันซะก่อนจะได้คุยกันสนิทหน่อย นิกรสั่นศีรษะ ไม่ต้องหรอก ก่อนนอนกันแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว หน้าก็ไม่จำเป็นต้องล้าง มีขี้ตาก้อนเดียวกันก็ดีดทิ้งไปแล้ว สองสหายพากันเดินออกไปจากห้องนอน นิกรสวมกางเกงนอนสีชมพูอ่อนเพียงตัวเดียวเท่านั้น เสื้อก็ไม่ได้ใส่ ผมยุ่งรุงรัง หน้าตาบอกให้รู้ว่าเพิ่งตื่นนอน อ้าวเฮ้ยไปทางไหนอะ อาเซียเอตโร กระไดอยู่ทางนี้ แน่ หลับตาเดินแน่ ไอ้เนี่ยต้องธรณีสารแน่ๆ ง่วงเหงาหาวนอนตลอดวัน นิกรอ้าปากหาวเสียงดังสนั่นหวั่นไหว และหมุนตัวเดินตามเสียงหวนลงบันไดไปข้างล่าง ซึ่งตามเวลาที่กล่าวนี้ พลกับศาสตราจารย์ดิเรกพร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึกคุณหญิงวาดและสี่นาง กำลังยืนรวมกลุ่มกันอยู่หน้าโซฟาตัวใหญ่ บนโซฟาตัวนั้นมีทารกที่อายุไม่เกิน10 วันนอนเรียงรายอยู่บนเบาะ และกำลังหลับสนิทรวม4 คน ทุกคนพากันมองดูหนูน้อยด้วยความเศร้าสลดใจและเมตตาสงสาร หนูน้อย3คน ผมแดง ผิวค่อนข้างขาวแบบมาริกันปนไทย อีกคนหนึ่งผิวดำเหมือนโอยัวหรือกาแฟร้อนไม่ใส่นม ปากหนาคล้ายกระทะ ลักษณะท่าทางบอกให้รู้ว่าเป็นลูกนิโกรอเมริกัน ซึ่งมารดาเป็นคนไทย โอ้โห นิกรร้องลั่น จนกระทั่งใครๆเหลียวมามองดูเขาเป็นตาเดียว เนื่องในงานอะไรกันเนี่ย พวกเราถึงได้สัตว์สองเท้าตั้ง4คน คุณหญิงวาดค้อนหลานชายของท่าน อยู่กันแค่คืบ แหกปากเสียงลั่นยังกับไอ้โจร500นิกรยิ้มแห้งๆและยกมือไหว้คุณหญิงวาดอย่างนอบน้อม ขอโทษทีครับคุณป้า คุณหญิงวาดแยกเขี้ยว เดี๋ยวกูก็ยันโครมเข้าให้เท่านั้นเอง ฉันเป็นน้องสาวของพ่อแก เสือกมาเรียกฉันว่าคุณป้า นิกรหัวเราะหึ่ๆเลี่ยงเข้ามาหาพลและศาสตราจารย์ดิเรก มีคนเอาเด็ก4คนนี่มาทิ้งหน้าบ้านเราเหรอพล พลตรีพลพยักหน้า และส่งกระดาษจดหมายสีฟ้ารวม2แผ่นให้นิกร นี่ไง จดหมายของแม่เด็ก4คนนี้ แม่ของเด็กเอาเด็กใส่ลังฉำฉาคนละลัง ทิ้งไว้นอกประตูรั้วบ้านเรา มีจดหมายอยู่ในลังเจ้าหนูผิวดำคนนั้น แกอ่านดูสิไอ้กร แม่เด็กมีเจตนาให้เรา4คนช่วยอุปการะเลี้ยงดูลูกของหล่อน เจ้าหนูทั้ง4คนเนี่ยเป็นผู้ชาย มีเบอร์ผูกที่ข้อมือข้างขวา ตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์4นิกรคลี่กระดาษสีฟ้าออกแล้วอ่านข้อความในจดหมายฉบับนั้นดังๆ กราบเท้าคุณพลคุณนิกรอาเสียกิมหงวนและคุณหมอดิเรกที่เคารพ ทารกทั้ง4คนนี้เป็นลูกนอกสมรส และพวกเราซึ่งเป็นแม่ไม่ตั้งใจที่จะให้เขาเกิดมาหรอกค่ะ แต่หน้าที่และความจำเป็นซึ่งเกิดจากความยากจนของเราทำให้เราต้องให้กำเนิดเด็กทั้ง4คนนี้ พ่อของเด็กหมายเลข1 2 3เป็นนายสิบทหารอเมริกันค่ะ ส่วนหมายเลข4เป็นนายสิบนิโกรอเมริกันประจำสถานีเรดาร์แห่งจังหวัดอุดรธานี พวกดิฉันได้ไปเสี่ยงโชคขุดดอลลาร์กันที่นั่น เหมือนกับพวกผู้หญิงอีกหลายร้อยคนที่จำเป็นต้องขายตัวให้ทหารอเมริกันเหล่านั้น เพราะเป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้วิชาความรู้และไม่ต้องลงทุน ได้เงินคล่องกว่า รวดเร็วกว่า สบายกว่า อิสระกว่าทำงานเป็นลูกจ้าง หรือกินเงินเดือนเขา อย่างไรก็ตาม พ่อของเด็กทั้งสี่คนนี้ ก็ไม่มีเจตนาที่จะให้กำเนิดทารก เมื่อเราท้องขึ้นมาและบอกให้เขาทราบ เขาก็ไม่ยอมรับผิดชอบ และต่างก็หลบหน้าไปหมด คือขอย้ายตัวเองไปประจำค่ายทหารอเมริกันที่อื่น เราจึงต้องสมสารมากรุงเทพ จนกระทั่งเราได้คลอดบุตรที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พวกเราทราบมานานแล้วว่า ท่านทั้งสี่คนเป็นเศรษฐี เป็นนายทหารผู้ใหญ่ที่มีจิตใจเปี่ยมล้นด้วยความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ เราจึงนำลูกของเรามาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านพัชราภรณ์เพื่อขอให้ท่านได้โปรดกรุณาชุบเลี้ยงลูกของเราด้วยเถิดนะคะ ถึงแม้เด็กทั้งสี่คนนี้มีเชื้อชาติอเมริกัน แต่ก็มีสัญชาติไทย และต่างก็เป็นเด็กผู้ชาย ซึ่งต่อไปในภายภาคหน้า อาจจะได้เป็นคนสำคัญของประเทศชาติเราก็ได้ สำหรับเด็กหมายเลขหนึ่ง ขอมอบให้เป็นบุตรบุญธรรมของคุณพลค่ะ หมายเลขสองขอมอบให้คุณนิกร หมายเลขสามขอมอบให้คุณหมอดิเรก และหมายเลขสี่ลูกใน10นิโกรอเมริกัน ขอมอบให้อาเสียกิมหงวนค่ะ พวกเราต่างหวังกันว่า ลูกของเราทั้งสี่คน คงจะได้รับความสุขสบายพอสมควร ด้วยเมตตาธรรมของท่านทั้งสี่ ซึ่งเราขอถือโอกาสนี้ กราบขอบคุณ และขออวยพรให้ทุกท่านตลอดครอบครัว จงมีความสุขความเจริญชั่วกาลนานค่ะ ด้วยความนับถืออย่างสูง แม่ทั้งสี่ อ่านจบ นิกรก็ทำปากแบะร้องไห้ เขาพับจดหมายสีฟ้าทั้งสองแผ่น ส่งคืนให้พล แล้วสะอื้นดังๆ พลางมองดูเจ้าหนูน้อยทั้งสี่คน เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มให้ลูกเขยจอมทะเลนแล้วกล่าวว่า สงสารเด็กถึงกับร้องไห้เชียวเหรอไอ้กร นิกรสะอื้นเบาๆ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคุณพ่อ แล้วแกร้องไห้ทำไม คราวนี้นิกรปล่อยโฮออกมาดังๆ <laughs> ผมร้องไห้เพราะเจ็บใจนางแม่ของเด็กครับ <laughs> อยู่ดีๆไม่ว่าดี หาพันธะไม่ผม ทำให้ผมกลายเป็นแม่ลูกอ่อนไป ใครจะเลี้ยงก็เลี้ยง ผมไม่เอาละครับ พูดจบเขาก็แลเห็นเจ้าแห้วเดินเข้ามาในห้องโถงพอดี นิกรจึงพูดกับเจ้าแห้ว แห้วโว้ย แกช่วยเอาเด็กคนนั้นคือคนที่สองไปทิ้งที่กองขยะหลังบ้านเราทีเถอะวะ คุณหญิงวาดเอตโรลั่น แกจะบ้าหรือไอ้กร ลูกคนนะโว้ยไม่ใช่ลูกหมาลูกแมวจะเอาไปทิ้งได้ยังไง นิกรจุปากจิกจัก ก็ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับแม่เด็กคนนี้เลย และทำไมจะเอาเด็กมาให้ผมเลี้ยง ผมเลี้ยงไอ้นบคนเดียว ผมก็แทบจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว ประภัยมองดูสามีของหล่อนอย่างเคืองๆก่อนไม่เลี้ยงไพจะเลี้ยงเอง คนอะไร ช่างไม่มีความเมตตากรุณาซะเลย เลี้ยงไว้เอาบุญจะหมดเปลืองสักเท่าไหร่เชียว ในพลดิเรกเห็นพ้องด้วย ออร่อยออร่อย ค่าเลี้ยงดูคนหนึ่งยังมากกว่าเดือนละ300 บาท น้อยกว่าค่านวดอบอาบของไอ้กรตั้งเยอะแยะ เพราะไอ้กรไปนวดอบอาบเดือนละไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง ครั้งละ100 บาท นิกรทำตาเขียวเข้าใส่ แกก็เหมือนกัน ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง วันสองวันชวนไปนวดตัวแล้ว อาเสียพูดเสริมขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ สู้กันไม่ได้เว้ย <laughs> การนวดตัวอบตัวและแก้ผ้าให้เด็กสาวๆอาบน้ำให้เรา ไม่เห็นจะสุขสบายที่ตรงไหน เสียเงินเปล่าๆ นวดก็ไม่หายเมื่อย ใช้เครื่องนวดไฟฟ้าใส่นิ้วแล้วขยำส่งเดช คนนวดก็ได้แต่มองดูหมอนวดในชุดบิกินี่ หาเรื่องให้ในตาเป็นกุ้งยิง พลมองดูเสียงหวนอย่างหมั่นไส้ แต่แกนวดเดือนละ20 ครั้งเป็นอย่างน้อย นั่นนะสิ เสียงหวนพูดแบบหน้าตาย นวลละออค้อนสามีของหล่อน ไม่รู้จะนวดให้มันเป็นสวรรค์วิมานอะไรขึ้นมา ไอ้เราเป็นเมียแท้ๆนวดให้ฟรีกลับไม่ชอบ สู้คุณนิกรไม่ได้ไม่เคยเสียเงินค่านวดอบอาบแม้แต่บาทเดียว ในพลดิเรกพูดเสริมขึ้น ออร่อย เพราะทุกครั้งที่ไอ้กรไปนวดตัว พวกเราออกเงินให้ไอ้กรเสมอ เสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นห้องโถง นันทากล่าวถามเจ้าแห้วว่า เพราะสี่คนนั่นน่ะเขาว่ายังไง รับประทานไม่มีใครยอมลุกขึ้นจากเตียงขอรับ คุณสมนึกบอกว่าสัตว์สองเท้าที่เป็นเด็กทารกแกไม่สนใจขอรับ เว้นแต่เป็นหญิงสาววัยรุ่น คุณนบว่าธุระไม่ใช่ แล้วพ่อนัดกับพ่อดำรงล่ะ นันทาซัก เจ้าแห้วฝืนหัวเราะ <laughs> คุณนัดหรือขอรับ พอผมก้มลงเอามือเขี่ยขาคุณนัด คุณนัดก็ยกเท้าขวาขึ้นเตะถูกคางผมพอดี <laughs> แต่ไม่แรงเท่าไหร่หรอกขอรับ รับประทานคุณดำรงผมร้องเรียกแกได้สองสามคำ แกล้วงปืนพกออกมาจากใต้หมอน รับประทานผมก็เลยเพ่นออกมาจากห้องนอน <laughs> เจ้าคุณปัจจนึกมองดูคณะพรรคสี่สหาย แล้วท่านก็กล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการว่า
ตั้งแต่ทหารอเมริกันหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทย เพื่อช่วยไทยเราให้รอดพ้นจากการคุกคามของคอมมิวนิสต์ ทหารอเมริกันได้ไข่ทิ้งไว้มากมาย ที่ตาคลีที่โคราชที่อุดรและที่อุบล ปรากฏว่ามีลูกนอกสมรสผมแดงและผมหยิกผิวดำเป็นตอตะโกนับจำนวนพัน พวกผู้หญิงชาวบ้านที่เคยมีชีวิตอยู่ด้วยความยากจนอดอดอยากอยาก ต่างยอมเป็นเมียรับจ้างหรือเมียชั่วคราวของแยงกี้ หรือไม่ก็พวกนางโลมที่ยอมขายตัวให้ทหารอเมริกันในราคาที่ค่อนข้างเอาเปรียบลูกค้า เด็กสี่คนนี้เกิดมารับกรรม น่าสงสาร เมื่อแม่เด็กเอามาทิ้งให้พวกแกสี่คนช่วยอุปการะเลี้ยงดูลูกของเขา แกก็ควรให้ความเมตตาเลี้ยงไว้เอาบุญ
เสียงหวนว่า แต่ของผมหมายเลข4ที่ผูกติดกับข้อมือ ตัวดำเหมือนกับถ่าน หน้าตาไม่เอาไหนเลยครับ ประภายิ้มให้อาเซีย เติบโตขึ้นอาจจะดำแต่นอกในแผ้วผ่องเนื้อนพคุณก็ได้นะคะอาเซีย เลี้ยงไว้เถอะค่ะ เด็กนอกสมรสครึ่งชาตินิโกรมักจะเจียมตัว ฉลาดแล้วก็เรียนเก่ง ต่อไปในอนาคตอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายพลแห่งกองทัพบกเรือหรืออากาศก็ได้นะคะ เพราะมีสัญชาติไทยต้องเป็นทหารเมื่อมีอายุครบเกณฑ์ หากเรียนเก่งจะเข้าโรงเรียนในร้อยในเรือหรือในเรืออากาศก็ได้ทั้งนั้น เสี่ยงวนเห็นพ้องด้วย จริงสิครับ สมมุติว่าไอ้ดำของผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ผมกับนวลละออคงสบายแฮไปเลย นายพลดิเรกมองดูเจ้าหนูน้อยที่นอนอยู่บนเบาะเป็นคนที่สามนับจากซ้ายของโซฟาตัวใหญ่ และเขาก็กล่าวขึ้นอย่างภาคภูมิ
เจ้าหนูหัวแดงหมายเลข3คนเนี้ย ถูกชะตากันว่ะ หน้าตาคล้ายๆกับนายพลแม็กอาเธอร์เว้ย หรือหลานชายของท่านนายพลแอบมาไข่ทิ้งไว้ก็ได้ กันจะให้การเลี้ยงดูอย่างดีที่สุด โตขึ้นพอมันเรียนสำเร็จมศ.5 กันจะส่งไปเรียนวิทยาศาสตร์ที่ประเทศอังกฤษ ให้มันเจริญรอยตามกัน แต่หมอไม่ให้เรียน เรียนวิทยาศาสตร์อย่างเดียวได้มหาบัณฑิตก็พอแล้ว
พลว่า
ของกันจะต้องเป็นนายทหาร อาชีพทหารก้าวหน้ารวดเร็วมาก มีความรู้ทางทหารอย่างเดียวเป็นอะไรได้ทั้งนั้น แกล่ะไอ้หงวน ไอ้ดำของแกแกจะให้มันเรียนอะไร
อาเซียหัวเราะฮือฮือ อย่าเพิ่งไปคิดเลยวะยังอยู่อีกไกลมาก เด็กอ่อนขนาดเนี้ยป่วยเป็นอะไรนิดหน่อยก็เท่งทึงเอาง่ายๆ ก็จะพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 5-6 ขวบ นิกรพูดโพล่งขึ้น
ไอ้หนูของกัน โตขึ้น กันจะให้มันเป็นนักการเมืองว่ะ เพราะเป็นอาชีพที่รวยลัด ปากมอมมือด่างสักพักเดียวก็มีเงินล้านใช้ไปชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่หมด ใครจะด่าจะว่าจะสาปแช่งยังไงก็ช่าง ขอให้หน้าด้านใจเย็นเป็นใช้ได้ กว่าไอ้หนูของกันจะโตเราก็คงจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้ว กันจะสนับสนุนไอ้หนูคนนี้ให้สมัครผู้แทนซึ่งเป็นทางไปสู่ความมั่งมีอย่างมหาศาล
คุณหญิงวาดกล่าวขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ
<laughs> อย่าเพิ่งออกความเห็นในเรื่องอนาคตของเจ้าหนูทั้งสี่คนนี้เลย พ่อหงวนเขาพูดถูกแล้ว เด็กอ่อนขนาดนี้ยังอยู่ในระหว่างลูกผีลูกคน ปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ว่า เราจะเลี้ยงดูกันยังไงหรือให้กินนมหรือแป้งนม
เสียงหวนยิ้มให้คุณหญิงวาด
กินนมวัวหรือแป้งนมทารกไม่ใคร่จะสมบูรณ์ครับ สู้นมมารดาไม่ได้ ผมจะให้ไอ้ดำของผมกินนมนวลดีไหมครับ
อุ๊ยตาย นวลละออร้องลั่น
บ้าแล้ว
อะไรบ้า อาเสียพูดขึ้นอย่างโมโห
ก็ไหนๆเราจะเลี้ยงมันเป็นลูก นวลก็ควรให้มันกินนมของนวลไม่ใช่เหรอ มีเมื่อไหร่เล่า
นวลละออเอตโรลั่น
อะไรไม่มี ขนาดเกือบเท่าเจนรัสเซลแล้ว บ้าจริงเชียว
นวลละออพูดอย่างกระดากอาย
หมายถึงน้ำนมยะ นวลไม่ใช่แม่ลูกอ่อนจะเอาน้ำนมมาจากไหน
เสียงหวนจุปาก
ก็กินแกงเลียงสินวล แกงเลียงอ่ะมันช่วยให้มีน้ำนมมาก
ๆในพลดิเรกยกมือขวาขึ้นเขกกบาลอาเซียดังปอก
แก่จนป่านนี้แล้วแกยังไม่รู้อีกแล้วว่า ผู้หญิงจะมีน้ำนมก็ตอนมีลูกอ่อนเท่านั้น พอลูกอายุ10 เดือน น้ำนมมันก็หมดไป เด็ก4 คนเนี่ยจะต้องให้กินนมวัวก่อนในระยะแรกนี้ คือนมข้นหวานชั้นดีของสวิตเซอร์แลนด์ผสมน้ำร้อน ซึ่งกันจะเป็นผู้กำหนดส่วนผสมให้ พออายุได้3 เดือนก็เปลี่ยนจากนมข้นหวานเป็นแป้งนม
คุณหญิงวาดยิ้มให้ศาสตราจารย์ดิเรก
ดีแล้วพ่อดิเรก เธอเป็นหมอประจำตัวไอ้หนู4 คนนี่ก็แล้วกันนะ ประภาว่า พาสมัครเป็นพยาบาลสำหรับเด็ก4 คนนี่เองค่ะคุณอา งานเหรอ ก็ดีนะสิแม่พา เราทุกคนช่วยกันเลี้ยงเถอะ เมื่อเด็กเติบโตขึ้น เจ้าหนูหมายเลข1ก็ต้องเป็นลูกของเจ้าพลกับแม่นันเขา หมายเลข2เป็นลูกของเจ้ากรกับแม่ภัย หมายเลข3ก็ต้องเป็นลูกของพ่อดิเรกกับแม่พา ส่วนเจ้าดำมาละกาก็ต้องเป็นลูกของพ่อหงวนกับแม่นวล นันทายิ้มให้เพื่อนเกลอของหล่อน ชักตื่นเต้นลูกบุญธรรมเสียแล้วสิคะ ประเดี๋ยวตอนสายเราไปหาซื้อข้าวของให้ลูกบุญธรรมของเราเถอะค่ะ ซื้อผ้ามาเย็บเบาะเย็บผ้าอ้อมตัดเสื้อและถุงมือให้ ซื้อผ้าขนหนูเล็กและผ้าห่มมาให้แก ซื้อเปลที่มีมุ้งผ้าโปร่งคลุมให้คนละหลัง ซื้อนมข้นหวานพร้อมด้วยขวดนมและหัวนม แป้งโรยตัวเด็กสบู่อาบน้ำสำหรับเด็กอ่อน นิกรสบตากับพี่สาวเขาก็ยิ้มให้ ซื้อเครื่องโกนหนวดและใบมีดมาด้วยนะพี่นัน นันทาอ้าปากหวอ เด็กตัวเท่านี้ต้องโกนหนวดด้วยเหรอ ว้า นิกรร้องลั่น ซื้อมาฝากฉันไม่ใช่ซื้อมาโกนหนวดไอ้หนู นันทาอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> แกก็ซื้อเอาเองสิ มีอย่างที่ไหนจะให้ผู้หญิงซื้อเครื่องโกนหนวด คนขายเขาจะนึกยังไง เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังขึ้นทั่วห้องโถง สี่สหายกับสี่นางและท่านผู้ใหญ่ทั้งสองตลอดจนเจ้าแห้ว ต่างตื่นเต้นสนใจกับลูกมะริกันทั้งสี่คนนี้อย่างยิ่ง ยิ่งมองก็ยิ่งเกิดความสมเพชเวทนา ที่เจ้าหนูเกิดมามีกรรมพ่อพ่อมาไข่ทิ้งไว้ นับวันเด็กผมแดงและผิวดำผมหยิก คงจะเพิ่มจำนวนขึ้น เสียงหวนเลื่อนตัวเข้ามายืนข้างศาสตราจารย์ดิเรกและยกมือขวาโอบกอดเพื่อนเกลอของเขา ส่วนสายตาจ้องมองดูหนูน้อยผิวหมึก ซึ่งกำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเบาะผ้าดิบ มีป้ายพลาสติกอย่างแข็งเป็นรูปวงกลมสีขาวเขียนหมายเลข4ผูกติดไว้ที่ข้อมือข้างซ้าย อาเสียนึกรักขึ้นมาแล้ว หมอเว้ย ลูกบุญธรรมของกันคนนี้ โตขึ้นกันอาจจะได้พึ่งมันก็ได้ ทั้งในด้านธุรกิจการงาน หรือเมื่อกันเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ตัวลงไปจนทำงานไม่ไหว มันคงจะเอาถ่านไม่ถลุงเงินกันเหมือนไอ้ตี <laughs> น่าขอบใจแม่เด็กเหลือเกินที่ให้ลูกชายของเขาแก่กัน แต่ว่า แกมีทางช่วยไอ้หนูของกันได้ไหมอะดิเรก ศาสตราจารย์ดิเรกยิ้มให้ ช่วยยังไงอะ ช่วยทำให้ผิวของไอ้หนูเป็นผิวเหลืองเหมือนอย่างเรานะสิ ถ้ามันสียางมะตอยอย่างเงี้ยเติบโตขึ้นใครๆเขาก็จะรังเกียจในเรื่องผิว และตอนกลางคืนน่ะมันยืนอยู่ในที่มืดเราคงไม่เห็นตัวมัน เว้นแต่มันจะยิ้มให้เห็นฟัน ช่วยกันหน่อยเถอะวะ โนไอทำไม่ได้ เพราะผิวเนื้อเป็นธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ชั้นดีในอเมริกาเขาคิดค้นและค้นคว้าในเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว แต่ไม่มีทางที่จะทำได้หรอก เสียงหวนหันมาทางนิกร แกช่วยกันได้ไหมไอ้กร นิกรหัวเราะ <laughs> จะยากอะไรวะ ให้มันโตกว่านี้มีอายุสัก 5-6 ขวบก่อนกันจะทำให้ ฮะ พูดจริงๆเหรอไอ้กร เออ เรื่องขี้ผงว่ะ ใช้กรรมวิธีเดียวกับที่เรารูดปลาไหลสิวะ เอาเชือกผูกคอไอ้หนูติดกับเสาหรือต้นไม้ และเอาขี้เถ้าแกลบใส่ลงไปในใบมะเดื่อ รูดตามตัวตามแขนขา ผิวดำมันก็หลุดลอกออกมาเองเช่นเดียวกับปลาไหล รูดเดียวเดียวขาวจั๊ว อาเสียยกฝ่ามือข้างขวาผลักหน้านิกรจนหน้าหงาย ไปห่างๆเหม็นขี้ฟันว่ะ ขึ้นไปล้างหน้าอาบน้ำสักทีเถอะ นิกรสั่นศีรษะ ไม่จำเป็น หมามันยังไม่อาบน้ำ กันจะต้องวุ่นวายอาบน้ำอาบท่าหาสวรรค์วิมานอะไร เฮ้ยลูกกันตื่นแล้วดูดปากจุบจุบลืมตาแป๋วเชียวเว้ย ไอ้หนูนี่เลี้ยงไว้คงจะดีกว่าไอ้นบแน่ๆคุณหญิงวาดล้วงมือลงไปในอกเสื้อของท่าน หยิบธนบัตรใบละ100 บาทปึกเล็กๆออกมา และท่านก็เดินเข้ามาหาเจ้าแห้ว ส่งธนบัตรสีแดงให้เจ้าแห้วหนึ่งฉบับ แกวิ่งออกไปหน้าบ้านเดี๋ยวนี้ หาซื้อขวดนมหัวนมและนมมาให้ได้ ขวดนม4 ขวดนมตราหมีสัก2 กระป๋อง จะได้เอามาชงให้เจ้าหนู4 คนนี่กิน เรื่องนมน่ะสำคัญที่สุด ไปเร็วๆนะ อย่าเสือกไปถลายคุยกับใครล่ะ แกน่ะมันอดฝอยไม่ได้ มีเพื่อนฝูงรอบบ้าน เจ้าแห้วรีบพาตัวออกไปทางหน้าตึกอย่างรีบร้อน นิกรอ้าปากหาวดังๆแล้วพูดกับเพื่อนเกลอของเขา ต้องขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสักที วันนี้จิตใจของกันสดชื่นผิดปกติเพราะได้สัตว์สองเท้า แต่ถ้าหากว่ามีใครเอาเด็กผู้หญิงอายุสัก20 ขวบมาทิ้งไว้หน้าบ้านกัน และเขียนจดหมายบอกไว้มอบให้กันเลี้ยง กันคงจะดีใจมากกว่านี้
ประภัยค้อนขวาบ ก็มีหวังกับบานแบะเท่านั้น
น้อยแน่ แก่แล้วยังจะหึงอีก
หึงสิวะ
อ้าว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 
เจ้าคุณเอตโรและมองดูประภัยอย่างโมโห
พูดกับผัวอย่างนี้ใช้ได้หรือ อย่าลืมว่าแกเป็นลูกเจ้าคุณนะโว้ย พ่อของแกเป็นพระยา
ประภัยอมยิ้มและพูดเบาๆพระยามูลเหล็กนะสิคะ เจ้าคุณแยกเขี้ยว
พระยาปัจจนึกโว้ยไม่ใช่พระยามูลเหล็ก
นิกรเดินทำเพลงขึ้นไปชั้นบนและหยุดยืนที่ขั้นพักบันได ยกมือขวาป้องหน้าผาก จ้องมองดูศีรษะอันล้านเลี่ยนของเจ้าคุณปัจจนึก แต่พอเจ้าคุณทำปากหมุบหมิบ นิกรก็เดินหัวเราะหึ่หึขึ้นบันไดไป เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ